โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ตำบลเขื่อนผาก อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอพร้าวมีพื้นที่ 38 ตารางกิโลเมตร หรือ 20,750 ไร่ มีหมู่บ้านจำนวน 10 หมู่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 2 แห่ง วัด 3 แห่ง วิหารจีน 1 แห่ง โรงเรียน 4 แห่ง ประชากร 3,273 คน 1,283 ครัวเรือน ในการประกอบอาชีพและรายได้ของประชาชน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยปลูกพืชหลักคือข้าว ข้าวโพด ลำไย มะม่วง พริก อ้อย การอุตสาหกรรมครับ เป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็ก เช่น โรงสีข้าว โรงอบลำไย โรงข้าวโพด อุตสาหกรรมในครัวเรือน เช่น การทำดอกไม้ประดิษฐ์ การเย็บผ้า การทอผ้า การพาณิชย์ เป็นการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งทางกลุ่ม U2T ตำบลเขื่อนผากได้เล็งเห็นโอกาสในการสร้างเสริมชูจุดเด่น และพัฒนาพื้นที่ทั้งหมด 7 กิจกรรม ผ่านกลไกการดำเนินงานตั้งแต่การจ้างงาน การจัดข้อมูล การวิเคราะห์ศักยภาพและปัญหาของตำบล รวมไปถึงการจัดกิจกรรมอบรมและแก้ไขปัญหาครับ กิจกรรมที่ 1 ครับ จะเป็นการพัฒนาเส้นทางหรือโปรแกรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรมและวัฒนธรรม เชื่อมโยงผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของชุมชน 2. กิจกรรมเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการที่พักโฮมสเตย์ และการจัดทำโปรแกรมการศึกษาดูงานเขื่อนผากการเรียนรู้สามกรรม 3. กิจกรรมการพัฒนาสัมมาชีพและการสร้างอาชีพใหม่ 4. กิจกรรมหลักสูตรการตัดต่อวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือเพื่อการประชาสัมพันธ์ 5. กิจกรรมการสร้างชุดนอนนาโดยใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อสร้างจุดเรียนรู้สำหรับเส้นทางการท่องเที่ยวในชุมชน 6. กิจกรรมการสร้างชุดโต๊ะเก้าอี้ จุดต้อนรับสำหรับนักท่องเที่ยวในชุมชน 7. กิจกรรมสร้างและติดตั้งชุดระบบปั๊มน้ำโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อสร้างจุดเรียนรู้สำหรับเส้นทางการท่องเที่ยวภายในชุมชนครับ โดยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการทำงาน เกิดการจ้างงานของคนในพื้นที่ ได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง ผ่านการอบรมพัฒนาทักษะ อีกทั้งเรายังจะได้รวบรวมข้อมูลในพื้นที่เพื่อใช้เป็นการพัฒนาชุมชนต่อไป การวัดผลลัพธ์เชิงเศรษฐกิจ เกิดเป็นเส้นทางหรือโปรแกรมการท่องเที่ยวดินแดนสามกรรม เกษตรกรรม หัตถกรรม คหกรรม และจะมีการจัดทำโฮมสเตย์เพื่อนำร่องรองรับนักท่องเที่ยว จะเกิดการยกระดับและพัฒนาสินค้าภายในชุมชน โดยสร้าง New Package และโปรโมทผ่านช่องทางเพจ Facebook ผลลัพธ์เชิงสังคม เกิดความร่วมมือระหว่างผู้นำชุมชน คนในชุมชน และคณะทำงาน U2T ซึ่งจะเป็นการผลักดันกลุ่มคนสามวัย เป็นการลดช่องว่างระหว่างวัย และสร้างกระบวนการการทำงานร่วมกันกับคนในชุมชน เกิดการรวมกลุ่มผลิตภัณฑ์และกลุ่มเกษตรกร รวมกลุ่มเด็กและเยาวชนในพื้นที่ตำบล ร่วมกันพัฒนาตำบลและสร้างรายได้เพิ่มเติม โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ตำบลเขื่อนผาก อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่